โนนาโนวาโนวาเรืออะไรจำไม่ได้ มันกูพูดเลยนะตอนแรกโนวานะ ให้พูดโนวา มั้ง ต่อไปตัวนี้มีชื่อว่าวอร์แมนอาจจะเป็นตัวตลก เพราะใน patch patch เก่าเคยมีอยู่ใช่ใช่เวอร์ชันเก่าเคยมีอยู่อะ เอามามันต่อสู้กับนักมวยสุดโหดละกันโซโล่ด้วย มันอะไรทำอะไรโอ้ตั้งกำแพงผม อืมแล้วก็ตาย มันตัวต่อไปธนูลูกโป่ง เฮ้ยเอาปะทะกับตัวโล่สุดโหดสองตัวไม่รู้จะกันธนูลูกโป่งได้ไหม ฮะเออมันก็ต้องลอยธนูลูกโป่ง ลอยไปดี ถ้ายิงโล่แล้วมันลอยไหมวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันลอยหมด ลอยหมดไม่สนลูกใครมาตัวต่อไป พ่อมด มาสู้กับนี่ ไม่มีสิทธิ์รอดหรอกตัวนี้โคตรถึกโอเคไม่ถึก อ่ะเดี๋ยวผมค่อยลองเป็นตัวตัวแล้วกันต่อไปมิวสิกแมนมีความสามารถอะไรหรือ เอายักษ์มาสองตัวแล้วกันนี่ อาจจะ เก่งก็ได้ ไม่งั้นจะเอาอาวุธมาทำไมเนี่ย มันมันน่าจะปล่อยลูกศรไปหรือว่ามันบัฟทีม อ๋อ วอตเฮ้ยแข็งเหรอ โอเคโอเคเฮ้ยเฮ้ย ตัว ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่านี่ใช่ตัวที่ถึกที่สุดในเกมหรือไม่ แต่น่าจะเป็นตัวที่ถึกที่สุดในเกมหรอกตัวที่ใกล้ที่ถึก อ๋อถ้ามันโดนอาวุธใช่ไหมมือเหาะไอตัวเนี้ยมือคืออาวุธใช่ไหมเออผมก็คิดว่านะถ้ามันโดนอาวุธมันจะไม่เป็นไรเลย อ๋อผมคิดว่าน่าจะเป็นมือไอตัวนี้น่าสนใจนะผมค่อยลองเป็น อี พี เลิฟเกล เหมือนเดิมมั้ง ไหนลองดู มาดูมาดู เออทำไงทำมันปล่อยเหมือนเดิมใช่ไหมเออผมก็ว่ามันปล่อย มันปล่อยชัวร์แล้วเป็นไงเลิฟหรือเป็นทาสหรือไง เอ้ยมาดิวะ จะไฟเหรอจะไฟมึงจะไฟ จะไฟ จะไฟอ๋อแต่มันบางกว่าตัวปกติ สวัสดีครับ ไม่ใช่ละเออถ้ามันตัวกากๆอย่างเช่นตัวเนี้ยมันจะตายเลยไหม แบบพลังมันเก่งเกินอ่ะเออแล้วแล้วมันทนพลังไม่ไหวอ่ะ มาถึงตรงนี้ใครจะโดนเฮ้ยเพื่อนใครจะโดนวะ กลัวมึงโดนแน่เลยพวกเราเป็นตัวบางพวกเราน่าจะตายแน่เอ๊ะสลบเลยชิบหายแล้วเพื่อนสลบไอ้จิมมี่ แล้วคนสุดท้าย อีอึไข่ไข่ กูไม่เว้น อืต่อยแม่ง ตืบกูกู ตืบตายโคตรกากเอาตัวนี้มาแกะทางได้เลยมาตัวต่อไป ชินนิ่ง แมนอ่านถูกไหมวะ ใช่ไหมตัวที่ต้องมาเจอ ผมว่ามันน่าจะดุได้เลยปีนาปูพวกเราลุยมันเด้อเออ โคตรกากเลย เออไม่ไม่ เร็วๆผมเอาตัวนี้มาแทนละกัน ปีดาโบพวกเราลุยมันมันทำอะไรไม่ได้หรอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำทำอะไรวะตืบมันตืบมันตืบอุ้ย เฮียโอ้ยมึงตืบกูโอ้ยเสียดายเลย เหมือนจะเก่งแต่โคตรกากโหอย่างกากเลยแต่มันเก่งนะเวลาเอาตัวถึกๆมาเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน ตัวต่อไปออกเมน พระราชามึงเอาอะไรมาสู้ ระยะไกล อะไรระยะไกล มันจะสู้กับตัวที่ รับรับตัวได้ทุกตัวไหมเอ้ยแต่ปืนใหญ่ยังไม่ลองเลยแต่คงค่อยลองแล้วกันเฮ้ย กินชนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองกับปืนใหญ่ก่อน คือถ้ารับปืนใหญ่ได้นะ คือมันจะรับได้ทุกตัว อยู่ไหนวะ นี่ปืนใหญ่แล้วก็ปืนคน อืม ปืนคนรับไม่ได้แต่ปืนใหญ่รับได้คือมันรับได้กับทุกตัวอืม อ่ะก็ใช้ได้ อันนี้ผมว่ารับได้หมดเลย ใช่ใช่รับได้หมด เพราะว่าผมเคยเล่นอยู่มั้ง ตัวอ๋ออ๋ออ๋อเฮ้มาถึงแล้วเว้ยเอาเป็นว่าเอาตัวถึกถึกวิ่งเร็วตัวที่ผมคิดว่ามันมีโอกาสไปได้ละกัน มีโอกาสก็มาเอาตัวนี้วิ่งเร็วใช้ได้ อ่า เป็นหนึ่ง อ่าเอาเป็นว่า นี่ตัวนี้ มีโอกาสก็เอาไปและตัวที่ผมชอบมากนำทัพเลย ปีนาโปใครจะรอดเอ๊ใครจะรอดวะ ผมว่ามันต้องมีใครรอดสักคนนี่แหละ ปาไปแล้วตอนนี้ปาไปแล้วปุ๊บโดนไปโอ้รถขนยาเราแตกไปแล้วโอ้โหพี่ยักษ์โดนไปด้วยเฮ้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 ยแต่ยังรอดเหลือเยอะตายไปกันแค่หนึ่งสองสองคนใช่ไหม สองคนแหละเออน่าจะสองเฮ้ยปามันอีกชุดแล้วเปลือบเฮ้ยแต่ระเบิดมามาดูตายไปกี่คนโหตายเยอะเลยหรือละถ้าระเบิดยังไม่ตายก็จะเหลือระเบิดกับโล่ ระเบิดแบกจริงๆเว้ย เข้าไปถึงตัวชัวร์แต่ระเบิดแบกนี่โอเค แล้วผมมาลองอะไรแปลกๆกันสักหน่อย ถ้า ยักษ์ห้าตัว เอ้ยยังไม่แหลกเลยเคเคเค ปะทะกับ ช็อตกันสามตัวเอ้ยสักห้าตัวแล้วกัน ใครจะชนะมาดูเลย บึ้มมาดูเรียวปะปีนะโปปืนแรงอยู่แล้วเปรียบโอเคสอยไม่ค่อยจะโดนผมต้องเล่นสักตัวแล้วเว้ย ช็อตกันไว้ ลากโอเคไม่โดนลากไม่โดนช่วยกูด้วยปืนปืนปืนติดเฮ้ยตายไปตัวหนึ่งเลยนะแต่ผมว่าถ้ามีโอกาสอยู่แล้วผมเอาอีกเอาอีกห้าตัวดี ทั้งหมดสิบตัวนะ มาลุยใครจะชนะโอเคมาปีนาโปโดนยิงไปแล้วใครตายไหม อุ้ยตายไปหนึ่งแล้วยักษ์ตอนนี้เอายิงกันเองซะด้วย ก็ตายไปหนึ่งอีกเช่นเคย ยิงกันเองเปรียบเฮ้ยเฮ้ยเหลือสองตัวเฮ้ยอย่าติดบั๊กดิอย่าติดอย่าติด โอเค โหตายเลยเฮ้ยเหลือตัวสุดท้ายมานี่วะ โอ้ตายเลยเอ้ยแต่ก็ชนะ ทำไมตัวยักษ์มันชอบติดบั๊กไม่ก็ติดศพเนี่ยแหละ แต่ก็ช่างมันนะครับทุกคนต่อไปตัวที่ผมอยากลอง เอิมเอานี่ไงไม้เบสบอล อยากรู้ถ้ามันตะลุมบอลทั้งหมดสิบตัวเอามาสิบตัวเลยจะได้ตะลุมบอลได้ ผมจะมันมาตะลุมบอลหัวเริ่มแหลกละ ตะลุมบอลกับ โอ้แล้วก็หัวดากโอ้โหยังแหลกเลย ตอนนี้เริ่มแหลกละ ดูดิสีเหลืองแล้วมา ฟาดไปดิฟาด อย่าเปรี้ยวนะน้องโอ้โหแตกแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหแบดแล้วไม่นะแบดแล้ว โอ้ยังแหลก ทำเอ้ากินชนะเอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ